แา่สวัสดีท่านผูมชมวันี้สิพามาเบิง้งมาอัปเดตเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างบึงถัดหลวงหรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวง,ววาง,าวงมาหอดในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าถนนคนทางมีการก่อสร้างกันเกือบฟาแล้วทุกยุดทุกตอนแล้วทนผู้ชมแลวก็ตอนนี้แม่นมีการเต้มเสียนกันเป็นทีห,หอยแล้วแต่ว่ากายัางบัทนทด้ในเต็มแบบว่า สำเร็จตือว่าเล้วสมบุญเถื่อหอกย่างเถื่อไม่แต่เป็นเหตุเป็นจุดเป็นยานโยรยเฉพาะเป็นการขีดขันเส้นยูทีระวังกลางทางในตอนนี้เฮ้าก็เห็นไปนากันนี่แหละือวาเมื่อเวลาเต็มถ้าเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะจบจะงามไรแต่พวกสม้มเอาตอนนี้เฮ้ายูทีโซนหนึ่งโซนที่ว่าเป็นเหตุเส้นทางไมเดอร์ก่อนหน้านี้ก็บอเคยผ้ามาถนนเส้นทางนี้จักเถื่อดรอกแต่ว่ามาเที่ยวนี้ ่านผู้่มไน้เบื้งก็คือเขามาเห็นกับมีการปูย่างแต้มเส้นทางจุดๆเขตนอีก,ก็มียู่ีเส,นส้นซแยกนาอแต่ว่าเนเห็ดแต่เส้นทางเบื้องหนาเขามาแยกตัวนี้ก่อนเพื่อจะออกมาทางเบื้องหลังของคอนโดมิเนียมตัวน,นี้ก็ที่ว่ามีแสงแดดตอบมาใส่กับหนากลองเห็ดให้เป็นม่วๆอ้วอาจจะดนกระ่อยเบิ่องไปําการตัวผู้ชม แล้วเฮาก็จะค่อยๆขี่จนไปหอดบอนเส้นทางวิดจากตัวนี้เขฮาก็จะไปทางเบื้องสีขาไปเทวาเซนเตอร์หรือว่าเทวใจกลางบอลวงเวียนที่บอลผู้คนมักนิยมไปดินไปเที่ยวไปอี่ยวกับร่างกายเพิ่นแต้มเสินหอดใส่แล้วหอดจุดนั้นอย,อยู่ตอนนี้ก็คือว่าเฮาอยู่เบื้องหลังของศูนย์การขาาล่าอ t e c h ่าผู้สมเห็นอยู่ต่นหนาในเมนส่วนการขาเรล่าไอเทคเพื่อนก็เปิดให้ปกติแต,แต่ตาผู้สมต่างต่วาผู้คนยังว่หลายกันนอนพยัดโควิดอามาหอดจุดนี้เขาก็เห็นว่ามีการแต้มสินพากลางหรือว่าสินแบ่งกลางมีแต้มสินขึ้นมาเฮาก็จะหููว่ามันจะมีความงามเกิดขึ้นตาผู้สมแต่ว่าเต้มแล้วสวมบูรณ์แทกก็แห้งจะชมจะงาม,มาแล้วอยู่จุดเขียนี้ก็กือวใส่ดอกไฟเนาะต่ว่า ไปเบิ่องอยู่อีกโซนหนึ่งบูหูว่าเพิ่นสีท่านใส่ดอกไฟดาวหรือบบแต่ว่าเขาเห็นว่าเต็มสินก็เลยเก็บเอาผ่าบรรยากาศในการเต็มสินแบ่งกลางทำาป็ส้มหรือเบิ่งซื่อเจ้าทือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเบิ่งทานลวงนี่เพิ่นจัดอยู่ในประเภทเขตที่ว่ามีการก่อสร้างอยู่ในอันดับอันับที่กลางโรมันอันดับที่ว่ส่วนว่าอันดับที่ว่ก็มีอยู่ที่ สามเหลี่ยมทองคำ่ำขีดกลมร่วมใส่สุดท้าแล้วก็ขีดบอตินแดนงามถือว่าบรนจัดอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ว่ามีการก่อสร้างหรือว่ามีการพัฒนาที่วองว่ส่วนว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาล่วงแห่งนี้แมนจัดอยู่ในอันดับกลางก็ถือว่าบอสซาบอวอยู่กลางๆแต่ว่าขั้นมีการวขึ้นกน็ได้ก็แห่งจะเป็นการดีนอกะทะพุ่ม อาเมฆหอดเส้นทางเบื้องนี้ที่ว่าเขาจะไปบนเซนเตอร์ของบึงถัดหลวงของบึงก็ถือว่ามีการเตรมเส้นแล้วอยู่นี่จะบางจุดบางงานาอยู่นี่มันส่ไฟน่แ,แต่ว่าต่อไปนี่ย่ทันบราใส่ตามบึงเพราะว่าห้องโบราเห็นหลักเสาไฟแต่ว่าเรื่องแผนของเพง่นมนมีครบเบิดแล้วทั้งน้ำประปาทั้งไฟฟ้าเพราะว่าเพ่นเอาใส่ไว้อยู่ที่เบื้องลุมคองบนทางคนยางนะทั้งน้ำประปาทั้งสายไฟ จ้าท่านผู้ชมสำหรับอาาเขตพิเศษเบืองฐานลวงเมนว่าเพิ่นบ่มี่เป็นลักษณะแบบว่าเสียดให้เป็นแบบสายไฟมันโมัญญาบ่มีเด้อแต่ว่าเป็นไฟฟ้าแห้งสูงขึน้นเทิงคือเฮาเห็นเป็นเสาอย่างมีแท้นนาอตัวนี้ต่างแต่ว่าเวลาที่ว่าจะต่างเสาในหน่อยฮะนะเสาแยกออกไปใส่แต่ละจุดละบอนนี่ก็ถือว่าเป็นจะบ่ได้เห็ดมีสายเคเบิลอยังต่างต่างมนบ่มีถือว่าจะเอาฟังลงดินเบิดอันนี้า้าเฮ็ดแล้วก็ค,คงจังจบจังงามอีกแบบหนึ่ง แล้วคนวิ่งจันทร์เท่าถาว่าเพิ่นจัดสันระเบียบปีด,ดีนี่ก็ก,กเขาใจว่ามันบ่าเร่องงบประมาณถ้าสมมุิซื่อๆเนาะสมมุิว่าเอาสายไฟลงแต่ละจุด,ดัะยานได้โดยเฉพาะแมนจุดสถานที่สาคัญนี่ก็จะเห็ดไทยมีใบหนาที่จบงามท่านผู้ชมถนนทุนทางสะอาดก็เห็ดไทยมีความมีสเสน่ห์ปลูกรอไม่แข้มทางหรือว่าเขาอาจจะเห็ดเป็นสิ่งเอกลักษณ์แบบ บานเฮาหนาจะเป็นการดีที่สุดตามมาชมอันเป็นความคิดความเห็นของเฮาเนาะที่ว่าแต้มส้นมาเป็นชุดเป็นงานต่ว่าบอนไดที่ว่าเป็นวงกวงก้วงเป็นซีแยกแมนว่ายังทันได้แต้มส้นเถื่อแต่ว่าจะแตมเป็นเป็นเขตที่ว่าเป็นแรียนเงาเนาะอย่างเงีควันไม้ของเขีทีสองเขต ทีแบงกลางเง่าเหยียดนี่เมนเป็นขีดแบ่งเส้นทางให้หูชัดเจนว่าเบื้องสายลกับเบื้องขวาในการที่จะไปถ้าตามขั้วเป็นจริงแล้วเมนว่าโให้สามารถให้รถนี่เดี่ยวบนจุดที่ว่าไม่แต้มขีดเส้นเงวาๆเลยก็ซื้อไปเลยบอมีจุดมีจำเนาะอันนี้เป็นไพท่ทีอ่าเฮยียนหูเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าหูดี นี่หนอะถือว่าโอ้บ่หอดจุดนีกะมีการแตะอีกแล้วแต่ว่าเฮาสังเกตเห็นหนอทารรนผู้ชมว่าเพิ่นยังบ่ทันไห้มีการตัง้งเสาไฟเสาดอกไฟะนะไฟยังทางแต่ว่ามีสายไฟมันยังไม่เบิดล้อทานผู้สมเพราะว่าก่อนหนะนี้เฮาเคยมาอัปเดตให้เบิง่งแต่ว่าคือเ้าแหละคอยไปคอยไป,ยไปผู้ซื้อดตต้อนี้ถึงแบบว่าถามันเส้นทางมันสะอาดแบบนีไ้ได้ตลอดไปนี่ือสิง,งามจากแต่ว่าบาตอนต่อไป่ะเวลาที่มีการ ก่อสร้างอย่งี่ต่างๆเนาะมีรถบรรทุกเขาออกกันเยบดินเขาเสียทางเอาอันนี้มันดีกเรียงบบได้ดอกเพราะว่ามันกําลังมีการก่อสร้างกันยอดเี่ยสิให้มันแล้วขึ้นกันคับบานเมืองที่เข้าเจ้าพัฒนามาหลายหอยปีแล้วกับ,บ่บได้ละแต่ว่าจะได้ก็ค่อยไปๆไป สำหรับทานไดที่ต้องการเยาคูขอ้อมูลเกี่ยวกับเขเศรษฐกิจพิเศษบึง่านลวงแมนว่าเฮาเคยมีอยู่ท่คิปผ่นานๆมาแต่ว่าสำหรับคลิปนี้กับแมนจะนินเอาแต่เรื่องบรรยากาศสุดห้เบิง่งโดยเฉพาะแมนการอัปเดตนี่แหละเพราะว่าสองข้อขาพะเจา้าแมนว่าส่วนไดทีวามีการอัปเดตใหม่เป็นส่วนเป็นส่วนนี่ก็จะเอามาฝากมาต่อคือส่วนนี้แมนเอาเห็นในถึงการที่เต็มซีเต็มเส้นบางแบงก้าง มาขับโหลดถ่ายวิดีโอให้ในทยพุ่มส้มในเบื้องว่าบ้าหอดปัจจุบันนี้สำหรับถนนทนทางเป็นบ้าหอดจุดๆจำเนียแล้วือทางคลิปบนกอนประมาณสองสามทิตผ่านมาทีทเฮาไห้ายงานเกี่ยวกับเรื่องบริษัทของเกาหลีใต้ที่ว่าได้มาเซ็นสัญญากับเกี่เศรษฐกิจพิเศษเบึ้งฐานล้วงเกี่ยวกับเรื่องที่จะดึงดูดเอานัก ธุรกิจมาลงทุนอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งนี้ถือว่าต่อไปก็มีแต่แผนเรื่องเก็บกําเอาข้อมูลผู้ที่จะมาลงทุนแล้วหาเปิดประเทศนั่เครื่องเขาอุปกรณ์เขาก็สามารถมีการก่อสร้างกันเพิ่มเติมได้ ก็ถือว่าตอนนี้รถไฟโกเปิดยังเป็นทางการแล้วนอกถือว่าทหาเปิดประเทศฟังว่าจะมีนักธุรกิจเขามาลงทุนหลายขึ้นกว่าเกา่าและก็พูดที่ว่าในหับสัมพทานหรือว่าในเส้นสัญญาเซาที่จะก่อสร้สางกับฟังว่าคงจะก่อสร้สางในไม่ไหวนี่ เจะอีกเท่อนึงเทพอู้สมุปสำหรับเขตนเศรษฐกิจพิเศษบึงถาหลวงแมนว่าเพิ่นจะกกอส้างให้เป็นตัวเมืองใหม่แต่ว่าบ่มีห้งจักโรงงานยุจุดเขตนี้มีเพียงแต่ปรนเพณเพประเภทผวกคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์หางซับปสินค้าแต่สิ่งอำนวยความสะดวกครบสุดมีาอาหารมีโรงเคียนมีวัดว่าอาหามมีหางซรบปสินค้ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เอินว่าเมืองตัวเมืองั่นนะแต่ว่า จะเอามาหฮมกันยจุดแห่งเดียวตามแพนนี่ถืดว่าเป็นตัวเมืองที่ท่านสม,มัยแท้ๆนี่แหละแต่ว่าแผนก่อสร้างของเพิ่นก็อเมนจะให้ประสบผลสำเร็จในปี2030อากาศมาเบ่งตต่มว่าอาจจะได้ไว้่าคนนั้นบอกหรือว่าแนวไรคิดว่าถ้าเปิดประเทศแล้วโดยเฉพาะทุกอย่างก็เป็นเอ,อ่ออำนวยควมสะดวกให้หมั่ทุกอย่างแลวมีแต่บริษัทผู้ที่ แต่มุลงขึง้นกับมากร้างเอานี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆหน,หน่อยที่มาฝากมาตอนในการอัปเดตใหม่เบืองเด้กกระจบกระงามสาห,หรับสนุนพื้นทางก็สะอาดดีเต็มเส้นแล็วก็แห้งเฮ็ดไห้ฮู้ได้ว่าติดทางทิศทางของรถหฮาควรอยู่ในตําแหน่งไหนที่เห็นอยู่นี้ยังบ่ท่านเด้มแมนเต็มแล้วเธอเ้่ยังบ่ตรท่านสั่เรืเอเถอเพิ่นยังมีการจะขีดตืมอยู่แต่ว่าผลเฮ็ดเ,เป็นแล้วกลางก่อน ส่วนว่าต้นไม้แค้มทางนี่ก็เห็นแต่ละจุดละบอลนี่ก็มีความแตกต่างกันคือบางเส้นกับแม่นปลูกต้นมะพร้าวใส่แล้วก็บางเส้นกับแม่นปลูกต้นปาล์มใส่แล้วก็จุดเขตถนนที่เป็นถนนใหญ่เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ใส่ต้นไม้เป็นห่มมัดก็แล้วแต่จุดแต่ยานถือว่าการออกแบบขพงเพื่อนในการถือวัาถูกเลยแหะถ้าเปรียบเทียบใส่ก็แม่นว่าถาว่าทะเลก็แม่นยู่แค้มนำถั่เลก็แม่นมีต้นผ้ามีต้นปาล์มประมาณนั้น แต่ออกจากนอกทะเลไกลไปก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่อนนัิกาค้ายคล้ายขึ้นกันตอนนี้เวลาประมาณ2องโมงที่ว่าเฮามาตอนนี้แต่หากว่าเป็นตอนไข่แรงก็จะมีผูกวนมากออกกำลังกายอยู่จุดวงเวียนแห่งนี้เป็นจำนวนลงหลาย ถ้าท่านผู้ชมสาม,มาตำหนิตีส้มกับรายการหรือ่าช่องของกินหน่อยชแนลได้โดยการคอมเมนต์ทีสั้งถันหากขาดโต๊ะโปพองวันใดก็ะซวยคอมเมนต์หายหูในเด้อเพื่อจะมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็อีกเท่านึงในคลิปนี้เมนมีเพียงแต่มาอัปเดตเส้นทางการแต้มเส้นทางท่านผู้ชมเด้เบิ่งเข้าบริเลงไปไปแยนไปทายคลิปวิดีโอให้เบิ่องอยู่ที่ขงางถนนเพราะวันเป็นตอนเที่ยงเนี่ยมีแต่ อภาบบรรยากาศให้บเบิงอีเล็กน้อยว่ามีการเติมสินแล้วในส่วนนี้ต่อไปถ้าหากเติมสินแล้วก็คงจะเป็นการใส่ดอกไฟยังทางอันนี้เป็นตามความคิดทำมาสูมทางตรงเบิงตืมอีกว่าจะเป็นยังต่อไปเอาละฮาก็จะเดี่ยวออกไปที่ถนนเส้ทนทางใหญ่ที่ว่าการก่อสร้างตึกอาคาร ที่เฮามาเห็นในปัจจุบันนี้กัมีความคืบหน้าไปหลายเติบแล้วเนาะโดยเฉพาะแมันอาคารสีเขียวนี่แมันเพิ่นก่อสร้างทัมอิฐนี่แมันมีอยู่3อาคารทัมอิฐแต่ว่าตามนี่บิง่งรูปภาพตามแผนของเพิ่นนี่แมันจะมีอยู่ประมาณ6กหตึกอาคารแล้วก็เป็นอาคารที่ว่าสูงที่สุดกัอ่า40กว่าชั้นถ้าไม่ส้มห้องโนมานี่กัแม่นเซาไปสั้นหมดทุก ตึกตูอาคารอันนี้ไม่ตามการบอกก่าของฝั่งที่เฮ็ดเบียกยูหันและข้อข้ากับปเบปิ่งเพนพังตัวจริงอ่าคือทางะสมเห็นน้ำกันตอนนี้ก็แม่นว่าก็มีการก่อสร้างกันอยู่อย่างต้เนเรื่องเนาะตามเบิ่งตามความเป็นจริงนี่แหละแต่ว่ายังบางโครงการก็ยังบ่ทันได้เห็นเขามาตอกเสาเข็มเถื่อ ทางพระสมนี่อีกเป็นโซนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจพิเศษหมืองฐานหลวงส่วนว่ายุจุดโซนนี้ก็มีการก่อสร้างควบอัปเดตใหม่ล่าสุดกับมีการก่อสร้างขึ้นในไร่เติมแโอ้เสียรายแต่มันเป็นแนวเวนันอจากมั่วทาระส้มแต่การยุททั้งขางพกตึกนีก็มีการก่อสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาเพิ่มอีก2อาคาคารแสดงว่าเป็น3อาคารขึ้นกันกับยูเบ้องตึส่วนสีเขียว อันนี้คือความคืบหนาหล่าสุดอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาหลวงจะทบมาสุมกับน้ำมะฝาหมาตอนนี่คือการอัปเดตไมลาสุดของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาหลวงบางบัคงจะถือใจแลน้ำโดยเฉพาะแมนผูเพิ่ข้อมากข้อมาเร็วข้อมาอีกอยู่สำหรับผู้ที่ว่าอยากเข็นธนาการ คือเอาโอกาสนี่มอบให้เบืองเรื่อยๆขอบใจได้ไสำหรับการติดตามฮับสม้มส่วนเราจะเป็นคลิปแอนนันเข้ามารอถา่ายเบอร์น้ำตาลตะพุสมสบายดี